กันหาโคตมะ สีดำนำทับใหญ่ สาธุเด้อองค์ปู่ ละไงซอยสวนซอยคำมานำเลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับวันนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ มาที่ ทิพสถานปู่เทพครับพี่น้องครับหลังจากปู่เทพไปทำพิธีบวงสรวงใหญ่
แมน
ที่ให้กับคุณแม่รัตดาเนาะ โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆครับ ก็มาฟังหลังจากเป็นคนหลงเนาะหรือความฝันก็ได้
เป็นควันหลงสำหรับแนวทางที่ปู่เทพไปร่วมพิธีบวงสรวงใหญ่พญานาค
ครับ ครับ
เป็นครั้งแรกนะครับที่ปู่เทพ โดนของจากบุรีรัมย์
โอ้
ของอะไรพี่น้อง เอฟ ซี โอ้โห ขนาดปู่เทพเนี่ยวันหนึ่งในอีสานแล้วนี่นะครับหนึ่งในอีสานใต้แล้วนะครับโดนนะครับโดนเลยแล้วคุณแม่รัตดาตัวน้อยๆจากขนาดไหน
โอ้ อืม
นะครับ มันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติมากวิถีชาวบ้านและบ่าวเสียงคาน
เป็นลักษณะยังไงครับปู่ครับ
ครับ ก่อนหน้านั้น ถ้าปู่ไปตั้งแต่ตอนตอนตอนคืนเสร็จเลยนะ
โอ้
ครับดีแล้วที่ปู่ไปตอนกลางวัน ขนาดรถดีๆอ่ะขับออกไป
อืม
ยังสะดุดเลย
โอ
รถ้เช็ครถทำอะไรยังสะดุดเลยก่อนที่จะเข้าเมืองสุรินทร์
โอ
นะครั้บ จากนั้นพอไปถึงเมืองสุรินทร์ปั๊บยกมือขึ้นระลึกถึง พ่อเมืองสุรินทร์ก็คือพญาไตรภักดี ศรีณรงค์จังวางซึ่งเป็นตาของผมนี่แหละผมก็มีเหรียญพญาไตรไปด้วยไม่งั้นล่วง
ครับ อืม
ล่วงแน่นะครับจากนั้นก็ไปทำพิธี บวงสรวงนาคราช เขตโซนนี้ก็มีแต่ปู่เป็นคนบวงสรวงหมดเลย
ครับ โอ
แต่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
้
เหตุการณ์มันเป็นที่ เหลือเชื่ออิทธิปาฏิหาริย์ ไอ้เรารู้ในใจอยู่แล้วว่าเราเป็นพญานาคมาเกิด
อืม
รู้ในใจอยู่แล้วแต่เก็บเงียบ
ครับ
รู้แต่เฉพาะสายลูกศิษย์
อืม
ดันไปเมื่อวาน ประทับเลย
โอ้
เออแปลกไหม วิ่งเข้าพี่น้องเคยเห็นบ้างบั้งไฟเวลามันจุดไหม
โอ้
มันหมุนเข้าอย่างนั้นเลย
โอ้
คุณว่ามันเข้าทางไหนมันเข้าทางตาเลย
เข้าตาเลย
ไม่ใช่ มันเป็นลมนะลมใหญ่เข้ามาฟื้นมันดูดปื๊ดเหมือนไฟช็อตนี่
โอ
มันเข้าข้างตาปั๊บ
้
เราทำอะไรไม่ถูกจากนั้นไม่ใช่ตัวเราเลย
อืม
สะกดแบบเราหวนคืนเราคาถาที่เราถอดตัวเองนะเราใช้คาถาหลวงพ่อพันธ์สุมโนว่าเขาล้อถอด
ครับ
ถอดยังถอดไม่ออกเลยคนเอ้ยถ้ามันได้เข้าแล้วมันไม่ออกนะ
โอ้ โอ้
จะตั้งสตินะโมนะโมตั้งสติจนว่าไม่งั้นงานเขาล้มดิ นะครับ
อืม
ตั้งสติร้องไห้ออกมาเลย
โอ้
ตอน
เมื่อวานเมื่อวานผมเห็นในคลิปอาจารย์ร้องไห้เลยเนาะ
ใช่ร้องไห้ออกมาเพราะว่ามันมองเห็นภาพคุณแม่รัตดาดิ
โอ้
มองเห็นเลยมองเห็นโอ้ว่ะ แล้วคราวนี้ คาแมนบานบานเฮาเข้าก็เอินว่า มันเหลือต้นศาสตร์
ต้นศาสตร์
แมนเหลือต้นศาสตร์จากของเหลือต้นศาสตร์เขา
อืม
มัน มันมองเห็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับ
ตายแล้วอ่ะ คราวนี้มองเห็นพี่น้องที่มาร่วมงาน
อืม
เป็นลูกหลานเขาหมด
โอ้
คราวนี้มันเกิดปิติ ปิติยินดี
โอ้
นะครับที่ ที่ที่ลูกหลานชาวนาคราช
ครับ
ชาวแดนนาคีแดนนาคามาร่วมอนุโมทามิมาร่วมอนุโมสาธุการในวันพิธีบวงสรวงด้วยได้ด้วย
อืม
ดันบังเอิญอ่ะ อ่าบังเอิญนะไม่ใช่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ผ่าน
อ่า ครับ
แม่ครูรัตดาเป็นเจ้าหญิงจากจากบาดาลเลย
โอ้
เป็นเรื่องจริงเลยเขาตามหาร่างนี่มาหลายร้อยหลายพันปีดิ
ครับ อืม
จนได้มาเจอเขา เจอไม่เจอไม่ใช่ธรรมดาดันมาเกิดผมมวยมันแม่นางนี่อีก
โอ้
งานเข้าเลยคราวเนี้ย
เป็นเรื่องมหัศจรรย์เนาะ
ผมผมไปนางมวยเนี่ยเกิดหลังหรือเกิดตั้งแต่พร้อมปู่
เกิดหลังสิ
เกิดหลัง
เคยได้ตั้งแต่
ตั้งแต่ปู่ทำพิธีให้ตั้งแต่รับ
โอ้
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามใช่ไหมครับ
ประมาณกี่ปีปี
ค่าประมาณนั่นแหละอู้เยอะหลายปีย้อนหลังเจ็ดแปดปีหรือสิบปีประมาณเนี้ย
โอ้
นานแล้วแหละ
แสดงว่าผมไม่ได้เกิดแต่เกิดมา
ใช่มันเพิ่งเกิดมันม้วย
โอ้
ธรรมดาผมคนเรามันมันจะเกิดอันเดียวนะ
โต
เออ
แต่นี่มันเป็นจอเหมือนงาช้างอ่ะ
อืม โอ
มัน้ลงมานี่เลยนะมัน
ครับ
แยกออกมาเป็นเขี้ยวยาวเงี้ยอยู่กลางกลางกระหม่อมเลยกลางหลังเนี่ย
อื ม
โอ้
มันเป็นสิ่งที่อิทธิปาฏิหาริย์ด้วย แล้วก็เราก็ไปเล่นกับของสูงด้วย
โอ้
โอ
ดิ
้
ใช่ไหมล่ะ
โอ้
ของที่เกิดเองแบบธรรมชาติเหมือนคดต่างๆมันมีอาถรรพ์ดิ
เออ อืม
เออ
นะครับโดนทุกคนเลย คำพูดถ้าแม่ระดาพูดใครก็ช่าง ถ้าพูด ใช่เลยนะ
โอ
น้อกจากว่าเขาไม่พูด แค่นั้นเอง
อืม
อู้ เข้ามาแบบโอ้อะไร
แบบไม่ได้ตั้งตัวเนาะปู่เนาะ
แมนเข้ามาเลย แล้วเพลงที่ปู่เขียน
ร้องสดๆเลยใช่ครับเนี่ย
นิวพาโชคโอ้นิวพารวยขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ
ครับผม
ครับ
นิวพารวยโทรมาว่าปู
ได้เลย
เพลงที่จะให้แม่ลัดดา ฟ้อนอ่ะมันจะมีแต่ลิขสิทธิ์หมดนะครับปู
อืม
งั้นหาเจ้าภาพห้องบันทึกเสียงมาสิ
โอ้โห
คราวนี้แม่ลัดดาบอกว่าได้แล้วปู่ห้องเจ้าภาพห้องบันทึกเสียง
ครับ
งั้นก็ปู่เขียนเพลงเลยเขียนสองชั่วโมง
โอ้
ตั้งจิตอธิษฐานไปจุดธูป หน้าท้าววิรูปักษ์ตรงนี้หากแม้นบุญกุศลสื่อสัมพันธ์กัน
ครับ ครับ
หากแม้นมันจริงดังดังว่าไปนี้ก็ให้เจ้าของค่ายเขาอยู่
อืม
ให้เจ้าของจะขอให้เจ้าของห้องบันทึกเสียงอยู่ ตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงพอดี
อืม
คุณเชื่อไหม วันวาน ก่อนที่ผมจะเข้าไป เจ้าของห้องบันทึกเสียงป่วย
โอ้
เออ
หายใจไม่ออก
โอ
เออ้
เข้าโรงพยาบาลแล้วเข้าโรงพยาบาลอีกวันนั้นเป็นแรง
อืม
นะครับมันเหมือนดวงไฟอ่ะ มาที่หน้าหน้าหน้าอกเขา
ครับ
ว่าเกิดอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่พูดให้ฟังนะแต่ว่าผมไปเขาหาย
อืม
โอ้
โอ้หายเลย
หายเลย
หาย ผมว่าอาจารย์ครับ
เออ
ผมเอาเพลงมาทำดนตรีเพลงทำดนตรีให้ผมหน่อย
อืม
เขาก็มองหน้าใครนี่ใช่ปู่เทพไหม ปู่เทพครับ เขาก็เดินไปเดินมาเอ้าตกลง ทำหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน เพลงอ่ะ
เสร็จเลย
ใช่ถือว่า ไม่ช้าไม่เร็วนะ
อืม
แบบไม่ได้นอนเลย
โอ
ค้นสุรินทร์ทีวีก็ไปแต่เช้า ไปรอเพลงนี้แหละเพื่อจะลงซิงเกิล
อืม
นะครับ เพื่อจะลงซิงเกิลให้พี่น้องเปิดได้โดยไม่มีลิขสิทธิ์
ครับ
เพลงนี้ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานเขียนให้พี่อัดผ่านพ้นไปด้วยดี
อืม
ผ่านพ้นไปเป็นบุญเขาได้ไม่ใช่บุญผม
โอ
เออ้
ฉะนั้นฉะนั้นพี่น้องที่จะบวงสรวง อย่าลืมวอนเจ้านาคี
โอ
ของคนสุรินทร์ทีวีกดเข้าไป
้
นะครับ
วันเจ้านาคี
กดใช่ปู่เทพหานักร้องไม่ได้อีกต่างหากเอาเอาก็เอาวะ
ร้องเองเลย
ร้องเองเลย
<laughs>
นะครับให้มัน เสร็จลุล่วงไปด้วยดี สำหรับพี่น้องที่มาร่วมงานก็ขอบคุณในหลายอย่างนี้ที่เขามาช่วย
แต่ว่า
วิถีชาวบ้านก็มีส่วน เอฟ ซี ได้โอนเงินมาช่วย
ครับ
บ่าวเซงคาน เอฟ ซี ก็ได้โอนเงินมาร่วมบุญด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม ผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เอฟ ซี บ่าวเซงคานและวิถีชาวบ้าน ที่ถ่ายทอดออกมาที่โอนมาให้คุณแม่ลัดดาก็ถือว่าเราเป็นสายยานได้ร่วมบุญกับแม่ลัดดาคอยดูว่าโค้งสุดท้าย
ครับ อืม อีกครั้งหนึ่ง
ใช่แม่ลัดดาต้องมีเม็ดแบบ
บัตรเด็ด
แน่นอนเชื่อผม
มีบัตรเด็ดบัตรเด็ดเนาะ
ใช่ก็ปล่อยไปตัวเดียวเลยนะห้าหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับแล้วก็บวกห้าเจ็ดก็ตัวเดียวกัน
ครับ
ใช่ไหมล่ะ คอยดูโค้งสุดท้ายพี่น้อง คอยดูช่อง วิถีชาวบ้าน
ครับ
และบ่าวเซนคานเท่านั้นเองคอยดูว่า เพิ่นสีใดตัวใด
ครับ
อาถรรพ์สายมูติลูแรงมากเด้
โอ้
หลังจากไปทำพิธีบวงสรวงมางานเข้าปู่เทพเยอะเด้
โอ้
งานไปเจิม บริษัทต่างๆ
ครับ
บอกว่าปู่เทพ เชื่อและศรัทธาในตัวปู่เทพนะ
อืม
เออเกิดมาไม่เคยเห็นแบบนี้
ครับ
พอเขาเป็นหมออีสานเนาะ
แม่น
มันเพราะเด้
ครับ
แล้วมันก็ดีแล้วก็ องค์หน้าเข้ามาสิงปู่แบบ ไม่เคยสิงเลยนะ
โอ
ตั้ง้แต่เด็กจนโตตั้งแต่เจ็ดขวบเป็นอาจารย์มาไม่เคยมีนาคสิง
อืม
ไม่เคยมีผีมาเข้าสิงผม
โอ้
แต่นั้นไม่ใช่ผีแต่เป็นเทพพญานาคราช องค์ใหญ่ที่สุดของเมืองบาดาลเลยคือท้าววิรูปักโข
อืม
ครับ
ครับ
เข้ามาสิงปั้ง นะครับเข้ามาสิงปั้งพอเรากล่าวคำว่า โอ้ขึ้นมาปั๊บ
อืม น้ำน้ำตาไหลเลยโอ้
มันวิ่งเข้าตาเลยมันมัน้
โอ
มันหมุนมาแบบเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนพายุไหม
คือว่าคลื่นพายุ
เหมือนเหมือนพายุงวงช้างใช่ไหม
ข้าเออมันเข้ามาปั๊บมันเข้าไปสุดเลยนะมันเข้าไปผมพยายามดึงออกแล้วมันเข้าไปปุ๊บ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 ปังตามปั๊บคราวนี้แข็งทื่อเลยคราวนี้เอ้า
โอ้ โอ้
เออแข็งทื่อ
อืม
เราก็ ทำไงน้องงานเขาล้มแน่แหละใช่ไหมล่ะมันพาเราพูดเลยคราวนี้
โอ้ พูดเองเลย
ใช่มันพาเราพูดเลยอ่ะพูดบุ้ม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 เอาตายแล้ว
<laughs>
ออกมาหมดเลยครับ <laughs> ตายแล้วทำไมอาถรรพ์แรงจริงๆเลยตรงนั้นครับ
อืม อืม
เป็นแดนของพนาน
ผมไปครั้งหนึ่งก็ คนคิงลุกนกตะการเนาะ
ครับ คนกิ้ง
มันเข้าไปในบริเวณบ้านมันรู้สึกว่ามัน
มีอาถรรพ์
มีเหมือนมีอาถรรพ์จริงๆครับปู่
ครับ
คนกิ้งลูกเจ้าจา
คนคิงลุกยาวๆเลย
ครับ ทุกช่องที่มาเมื่อวานไม่คิดว่ามันจะลงมาอย่างนี้สิ
อืม
แต่ละคนคิดเป็นหมื่นๆเลยเด้
ครับ
อืม
ทุกคนสิ่งที่คนไม่เคยได้ได้หมดเลยแปลกไหม
ใช่
อู้มันขึ้นแบบ อู
คนไปร่ว้มงาน ก็ก็เข้าเยอะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
เออเป็นสิบนะมั้งผมว่า
ครูบาอาจารย์
ให้ที่ที่เข้าสิงไง
ใช่คนเข้าเข้าสิงหมดเลย
ที่เป็นสิบ ใช่
มันเข้าปุ๊บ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 
ครับ
เข้าหมดเลยแปลกเหมือนพี่ฝางในนั้นเลย
เมียนครับ
อู้ว่ะบ่เคยเห็น น่าอัศจรรย์ยิ่งเด้
แล้วหลังจากปู่มาจากวันบวงสรวงก็อยู่ประมาณคืนหนึ่งเนาะ
ครับ
ปู่มีความฝันอะไรบ้างไหมครับผม
มีแล้ว
อ่า
ฝันว่างูใหญ่มันมาตามอีกแล้วเด้ตอนนี้ไม่ใช่หลอกลวงเด้
ครับ
มันมาตามเราแล้วอ่ะ ถือว่ามัน
อืม
มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะมันตามอีกแล้วอ่ะมันจะตามมาอีกแล้วอ่ะ
อืม ตามความฝันใช่ไหมผม
งวดนี้เจ็ดมาแน่เลยรู้ว่าเจ็ดไหนหรือหนึ่งนี่อ่ะประมาณเนี้ย
มาแน่นอน
ใช่ ประมาณเนี้ยถ้าฝันเห็นงูใหญ่ๆเนี่ย
อืม
มันมักมาเลขคู่อีกดิ
เด็กครูบอก
แม่คู่จะเป็นคู่อะไรไม่รู้แล้ว นะครับปู่เทพงวดนี้ นะครับยังไม่มีความฝันเรื่องหวย
อืม
ฉะนั้นพี่น้องช่องเบาเบาเชียงคาน และวิถีชาวบ้าน อย่าลืมห้าหนึ่งของแม่ครูเด้
อืม
กับห้าเจ็ดหนึ่งมานะเจ็ดมาแล้วนะเห็นไหม
เออมาแล้ว
ห้าอยู่คงที่เด้
ครับ
คุณจะเอาอะไรใส่เท่านั้นเอง
สลับไปสลับมาเนาะ
ครับ อาจจะเป็นห้าหนึ่งเจ็ด อาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งห้า หรืออะไรประมาณนั้น ผมว่าคอยดูโค้งสุดท้ายถ้าไม่ใช่ตัวนี้นี่ เป็นไปไม่ได้ พี่น้องถามเบิ่งเด้อ นะครับ
จะมีเจ๊ใหญ่คนหนึ่งเนาะที่ว่าถูกเยอะๆนะ
มีเยอะ
ที่บริจาคให้โอ้ต้อง ใจบุญจริงๆเลยนะ
โอ้นั่นก็เฮียตุ๋ย
เป็นเป็นผู้หญิงเลย
แล้วก็คุณลิงลิง
โอ้นั่นแหละครับผม
อ่าคุณลิงลิงก็โทรมาอยู่เมื่อกี้ว่าปู่ไปโคราชไปกินร้านอาหารใหญ่เลย
โอ
เจหลิง้เจหลิงเป็นคนจีน
เอาคนจีนวะ
เออคนจีน
เอฟ ซี ใช่ไหมครับท่าน
เอฟ ซี ของคุณแม่รัตดาเขา
โอ
ค้รับเดี๋ยวบริษัทน้ำปลาร้าที่ขอนแก่น ก็จะให้ปู่เทพไปเจิม บริษัทให้อีก
โอ้โห
ก็อีกหลายๆบริษัทที่โทรมาเดี๋ยวรอทีมงานก่อนว่าจะเอากันยังไงครับ
ครับ ครับ บรรยากาศเขาลุล่วงไปด้วยดีเนาะปู่เนาะ
บรรยากาศดีพี่น้องช่วยกันมากเลย จากที่คุณแม่รัตดา ไม่มีใครมาส่องเลย
ใช่
ตั้งแต่ชะตาตก ตั้งแต่ชะตาตกน่าสงสารนะ
อืม
คืนว่าสะอ้อนศาสตร์จากของนี่
ซ้อนสารเนาะปู่เนาะ
แม่น เวลา เศร้า ก็ขอลอง
อืม
เที่ยงก็ขอลอง เย็นก็ขอร้อง ร้องอะไรร้องขอความสุข
อืม
ร้องขอความรุ่งเรืองจากองค์เทพ
โอ
องค์ปู่องค์ย่าองค์นาคาเหมือนผีบ้าดิ
้ อืม
ขอไง ขอบอกว่าให้ลูก เกิดสภาวะดีขึ้นกว่านี้
ครับ
ให้มีเงินดูแลแม่ ให้มีเงินช่วยเหลือตัวเองยามเจ็บไข้ได้ได้ป่วย
อืม
หลายๆอย่าง
ครับ
วอนขอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้
วอนขอ
อาจจะได้ได้เป็นรอบของคุณแม่เนาะ
ครับ
แม่ครู
วอนขอจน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  เจ้านาคีน่าจะพิจารณาแล้วมั้ง ก่อนหน้านั้นผมถามว่ารัตดา ได้ฝันดีไหมปู่เข้ามาไหม
อืม
เข้ามาอยู่ปู่
อืม
ลองไม่อย่าเพิ่งปล่อยนะลองดูว่ามันจะออกไหม สรุปว่าออก
บอกจริงๆ
ก็เฉยไว้
โอ้
เออ อีก สรุปว่าออกพี่น้องก็ถูกแต่ว่าเวลาเขาถูกเขาก็ให้ร้อยสองร้อยสิบยี่สิบบาท
ครับ
มันไม่คุ้มกับการวอนขอ
อืม
ก็เลยให้ ขออนุญาตชื่อ อัมพล channel กับ น้องนิว
ครับ
เข้าไปเลย
อืม
ก็เลยเป็นจุดมาของแม่ลัดดา ครับพลิก
มีชีวิตเลยเนาะ
ครับจากคนที่ไม่มีอะไรเลยพลิกแล้วครับพี่น้องตอนนี้คิดว่าพลิกแล้วล่ะตามความรู้สึกกู น่าจะ
ครับ
พอยื้อ
ที่
ยื้อชีวิตเขา
เห็นบ้านหลังอย่างใหญ่เนาะปู่เนาะ
ราคาเป็นล้าน
เออ
บ้านหลังนั้นปู่ไปไปสวดถอนอะไรเด้
ครับ
ครับแล้วคนที่เขาซื้อ เขาก็ไม่มาอยู่อีกสงสัยเขารอแม่ลัดดาแน่
อืมสงสัยเนาะ
รอ
ยังไงก็ต้องบุญถึงกันอยู่แล้ว
ใช่รอถ้าออกวันนี้สามตัวนะหรือสองตัวนะ
ครับ
ยินดีต้อนรับวิถีชาวบ้านกับบ่าวเชียงคาน ไปเลย
ครับ
ครับให้พี่น้องได้เห็นเห็นไปพร้อมๆกัน
ครับผม
ท่าน ท่านจะให้ต่องวดอยู่บ่หรือข้ามงวดพอเป็นเลขนาคนะ
อืม
ไม่เหมือนเลขผีนะ
เรื่องหน้า
เลขนาคนะ
มันแตกต่างกันยังไงครับปู่ครับ
เลขนาค ก็คือว่าเมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์เวลามันไม่เหมือนกันกลัวมันพลาดนะดิ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เออเห็นไหมเก้าเก้าห้ามันออกหกหกห้า
มันอาจจะไม่ตรงอาจจะขึ้นลงบ้างเนาะปู่เนาะ
ใช่มันจะ โอ้อยู่ที่ผู้มีสภาวะบุญอยู่ที่ดวงลูกหลานของของนาคราช
ใช่
ทั้งสี่ตระกูลแล้วแหละ
ครับ บางคนเห็นจ่าๆก็ยังไม่ถูกเนาะปู่เนาะ
เนี่ยเนี่ยเห็นผ่านตาเจ้าของ
บุญ <laughs> บุญอาจจะยังไม่ถึง
ข้ามบุญอาจจะไม่ถึงเขาจะหาว่าเอ๊ะปู่เทพ
ครับ
ทำไมก่อนก่อนหน้านั้นยังไม่ได้เปิดชีวิต แม่รัตดาทัวร์ก็ลงปู่เทพอยู่นะวันแรก
โอ
ที่ปู่ไป
้
พอทัวร์ลงเยอะแม่รัตดาก็เกิดไม่สบาย กลัวจะติดกรรมกับ
อืม
F เอฟ ซี เขาเขาก็เลยมาขอขมาปู่เทพแทนเอฟ
ครับ วันนั้น
ซีวันนั้น
ที่มาวันนั้นเนาะ
ใช่ กลับไปโป้งเลย
โป้งเลย
ขาโป้งเลย
สามตัวเลย
ใช่เราต้องตามความรู้สึกของแม่รัตดา เดี๋ยวเราก็ได้ทำคลิปว่า ปู่เทพเป็นใครทำไมถึงได้ศรัทธามากเป็นเพราะอะไรฟังจากปากเขานะครับ
โอ้
ฟังจากปากคุณแม่รัตดาเลยเดี๋ยวจะได้เปิดกันในวันนี้
ครับ ครับ
คอยดูด้วย
ครับ
ว่าทำไมคุณแม่รัตดาถึงต้องเชื่อปู่เทพนะครับต้องเชื่อมากทำไมต้องศรัทธาขอบคุณคุณพ่อตุ๋ย
อืม
ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่มาจากขอนแก่น
ครับ
ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ได้รู้จักได้รู้จักกันกับปู่เทพเป็นกัลยาณมิตรที่ดี
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาร่วม ในงานบวงสรวง ในบ้านแม่ครูลัดดา
ใช่
คงจะเฮงคงจะปังกันทั่วหน้านะครับ ใช่ไหม
ให้ปู่ย้ำตัวเลขของคุณแม่ระดาอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
เลขคุณแม่ลัดดานะคุณแม่ลัดดาให้ห้าหนึ่ง กับห้าเจ็ด แต่สำหรับปู่เทพชอบ ฟังนะ
เออ
ชอบส่วนตัวเลยห้าหนึ่งเจ็ด
โอ้โห
ชอบ
สวยงามเลยครับพี่น้อง
คนอื่นจะซื้อห้าหนึ่งแต่ซื้อห้าเจ็ดก็ช่าง แต่ใครเชื่อปู่เทพ ไม่ใช่ว่าผมเบี้ยนออกจากคุณแม่ลัดดานะ
ครับ
ผมก็เอาเลขคุณแม่ลัดดานั่นแหละ
มาใส่ไม่ตรงสามตัว
ใช่ก็ห้าหนึ่งกับห้าเจ็ด
อ่า
แต่ปู่เทพชอบห้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่ง เจ็ดเพราะเป็นเลขนาค
โอ้
เจ็ดเลขนาค
เลขหนักเนาะ
โอ
ห้นึ่งก็เลขนาค
อ่า
อืม
เนี่ย สวยไหมพี่น้อง
โอ้
สนใจก็
ห้าหนึ่ง
ก็ตามเนาะเนาะพี่น้องเนาะ
แมนมาก <laughs> ปู่เทพวายเถอะเนาะ
<laughs> เขาเต็มเต็มมากเลย
ครับ ดูไปสักตั้งหน่อย
แมน
นะครับความชอบ
ครับ
นะครับความชอบ ชอบก็ผ่านเด้อไม่ชอบก็จะว่าปู่เทพเด้อ
ครับ
โมเมนว่าโอ้ยขายให้ขายหน้าเสือโลดปู่เทพ
<laughs>
นั่นบอกปู่เทพก็อยากรวยคือกันล่ะแต่ว่าบ่ฮู้เลข
เนี่ย โมเลย
นะครับบุญบ่ถึงมั้งพี่น้องปู่เทพยังบ่ทันมีบุญ
อันนี้อัน อันนี้มันถึงรอบปูเนาะ
ยังไม่ถึงรอบปู่เทพก็ได้เด้น้ำขึ้นก็มีน้ำลดก็มีเด้นะครับนิ้วมือเนี่ยมียาวเนี่ยนิ้วกลางมันยาว
ครับ <laughs>
นิ้วชี้มันสั้นนิ้วนางก็ยาวมันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับแม้แต่ดวงอาทิตย์ยังมีกลางวันและกลางคืน
ครับผม
ใช่ไหมวิถีชาวบ้าน
ถูกต้องครับ
กลางวันก็ร้อนกลางคืนก็เย็น
เย็น
ครับ ฉะนั้นพี่น้องก็อย่าลืมกินน้ำร้อนด้วยกินน้ำเย็นด้วยกินน้ำธรรมดาด้วย
มันมี เนาะ มีขึ้นมีลงเนาะชีวิตชีวิตคนเราก็เหมือนชีวิตคนเราเนาะปู่เนาะ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
มีขึ้นมีลงไม่มีกราฟเสมอต้นเสมอปลายเนาะ
เออวันนี้วิถีชาวบ้านพูดแปลกพูดเสียงหล่อด้วย เอฟซี
อ๋อ
เออแปลกแปลกมากเลย
ไม่มากเลย
วันนี้มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าเนาะขอบคุณวิถีชาวบ้าน
ครับ
และบ่าวสังขารที่มาตาม มาตามควันหลง
ครับ
หลังจากปู่เทพ ไปบ้านแม่ครูลัดดา
ครับ
เป็นไงมั่งฉะนั้นขอบคุณพี่น้องที่เสียเวลา นะครับดูคลิปบ่าวสังขารและวิถีชาวบ้านครับ
ครับผม เอ่อสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณ ปู่เทพห้วยทับทันนะครับพี่น้องครับที่มา
แชร์ประสบการณ์
เออแชร์ประสบการณ์ ของเมื่อวานนะปู่เนาะ
เมียนให้พี่น้องในหู
ให้หูได้เห็นนะครับพี่น้องครับ
ว่าสิ่งที่เหนือธรรมศาสตร์มันมีอีหลี
ว่ามันเป็นมันมันมหัศจรรย์มากเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ
แมน
แต่ทุกคนก็ได้เห็นทั่วโลกทั่วประเทศไทย
ทั่วโลกดังด้วยเด้แปลกมากด้วย
ครับ ครับผม ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
สาธุครับ